ปัญหาหนึ่งนะฮะของคนใช้รถก็คือ
ครับ
รถมีเสียงบ้างรถกระตุกบ้างขับไปไม่มีแรงบ้างถ้าเป็นสักคันสองคัน
อืม ครับ
มันก็โอเคแหละแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสักร้อยกว่าคันอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วฮะ
มันน่าจะมีเหตุผลทางวิศวกรรมหรือว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
ครับ
เรื่องของผู้ใช้รถ ฟอร์ดทั้ง ฟอร์ด เฟียสต้า ที่ได้รับความนิยมรวมถึง ฟอร์ด โฟกัส ร้องเรียนกันมาสักระยะหนึ่ง และล่าสุดนะครับ เมื่อ เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์รวมตัวผู้ที่ประสบปัญหาจากการใช้รถยนต์ ฟอร์ด นี่แหละครับ ทั้ง เฟียสต้า กับ โฟกัส มากกว่า หนึ่งร้อย คัน รวมกันที่สนามเสือป่าแล้วเดินขบวนไปที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีตรงข้ามทำเนียบ เพื่อร้องเรียนการใช้รถทั้งสองรุ่น ส่วนใหญ่เป็นปัญหารถกระตุกตอนขับ ขึ้นเนินก็รถไม่มีแรงหรือว่าเร่งไม่ขึ้น พอเอารถไปส่งทดสอบที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปรากฏว่าข้อบกพร่องชัดๆเลยครับ อยู่ที่ระบบเกียร์ของรถ ก่อนหน้านี้ร้องไปที่สคบหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคแต่ก็ตกลงกันไม่ได้ว่าจะยังไงต่อ สุดท้ายก็เลยต้องมาที่ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความช่วยเหลือครับ
ครับแล้ววันนี้นะฮะก็มีคุณกมลสุขสมบูรณ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีฮะเดินทางมารับเรื่องแล้วก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามเจรจาหาทางออกให้ แล้วเสนอเรื่องนี้ให้กับทางหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะซึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคด้วย โดยผู้ร้องเรียนบอกว่าต้องการให้ฟอร์ดเนี่ยซื้อรถคืนในราคา
ฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าฟอร์ดไม่รับผิดชอบก็อาจจะนำรถคันต่างๆนี่นะฮะที่มีปัญหาไปปิดที่บริษัทฟอร์ดไทยแลนด์ถ้าสมมุติว่าเจรจาไม่ลงตัวหากมีความจำเป็นเขาคงจะมีการเผารถทิ้งที่บริเวณหน้าบริษัทฟอร์ดด้วย
อืม ฮะ
ส่วนฟอร์ดวันนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามดูปรากฏว่าไม่มีมานะฮะเขาบอกว่าที่ยังไม่มาวันนี้เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ย ยังอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่แล้วก็มีบางเรื่องยังต้องเจรจากับสคบอยู่นะครับ
เราเตรียมที่จะฟ้องคดีผู้บริโภคนะครับ เพราะเราไม่พึ่งสคบเพราะเราไม่มั่นใจ เราก็จะเตรียมรถที่ไปฟ้องคดีผบที่ศาลแพ่งรัชดา เราร่างคำฟ้องอยู่ ซึ่งเรามีเคสของนะครับเชฟโรเลต นะครับรถหลายปีเหมือนกัน ซึ่งทางศาลท่านเมตตาผู้บริโภค ท่านก็ให้ทางเชฟโรเลตเนี่ยรับซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หักค่าเสื่อมก็คือวันละร้อยบาท หมายถึงว่าคุณใช้รถไปสามปี ก็คูณด้วยจำนวนร้อยบาทคูณจำนวนวัน แล้วหัก turn กันไปนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าศาลก็ให้ความเป็นธรรมนะครับ ทางเชฟก็โอเค ก็ไม่อุทธรณ์ไม่อะไรนะครับ
ครับเราจะติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นไปตามที่ผู้ที่เรียกร้องทำจริงเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาเอารถไปปิดแล้วก็ไปเผาหน้าบริษัทเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม เพราะว่าคนซื้อรถคันหนึ่งก็ไม่ใช่จำนวนเงินน้อยๆนะฮะก็อยากได้รถที่มีคุณภาพใช้ไปสักห้าปีหกปีสิบปีแล้วแต่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาบ่อยๆบางทีมันก็เบื่อเหมือนกันที่ต้องไปเข้าศูนย์
ครับ ครับ ยังไม่มีคำชี้แจงใดๆจากฟอร์ดอย่างเป็นทางการรวมไปถึง
ครับ
เรื่องของการชดเชยหรือกระทั่งผลกระทบเรื่องนี้กับยอดขายของทั้งสองรุ่นของรถฟอร์ดด้วยครับ